สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ชุดเครื่องเสียงรถฟังในบ้านนะครับ ชุดนี้เป็น สิบ นิ้วแม่เหล็ก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ กลาง หกจุดห้า แหลมจานสี่นะครับ ก็เป็นตู้ยกแยกครับ ตู้ยกแยกตู้ซับมีล็อกเขียนให้นะครับ ด้านข้างก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับ เมื่อของไม่ถึงนะครับ เวลาเราจะ test ก็ อันนี้เป็นกิ๊บล็อกครับ กิ๊บล็อกคาตู้ ยกตู้ทับกันนะครับ แล้วก็ ชุดสายกับชุดปลั๊กแถมไปให้นะครับ นี้เป็นสายไฟบ้านนะครับ เสียบแล้วก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ switching ได้อุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็ speakon นะครับ speakon จะเป็นเดือยนะครับ เดือยดึงแล้วก็บิดซ้ายถอยนะครับ พยายามสังเกตนะครับว่าจะมีเดือยเหล็กนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ เวลาใส่สายพยายามให้ เวลาเราปล่อยปล่อยหัว speakon พยายามให้มันบิดไปด้านขวานะครับ เพราะว่า ขั้วมันจะได้ต่อกันแน่นนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาใส่แล้วก็บิดแล้วมันก็จะล็อกของมันเองเลยนะครับ แต่ว่าเวลาถอดเราต้องดึงถอยนะครับ ดึงถอยแล้วก็บิดซ้ายนะครับ แต่เวลาใส่แล้วก็ แค่ยัดเข้าให้ตรงรูนะครับ แล้วก็บิด ประมาณนี้ครับ เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับ ก็มาดูด้านหน้านะครับ ก็จะมี วัดโวลต์บอกนะครับ ตอนนี้โวลต์ สิบสองจุดห้า นะครับ ที่ตั้งไว้ให้ครับ ตัวนี้เป็นแอมป์ขับกลางครับ ตัวนี้เป็นแอมป์ขับซับนะครับ สวิตช์ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ปิดเปิดไฟก็ติดหมดนะครับ สวิตช์ตัวที่สองเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับ ก็คือเปิดตัวเดียวติดนะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่มีบลูทูธในตัวนะครับ สังเกตได้ว่าไฟขึ้นนะครับ แล้วก็ปีหลักเจ็ด band ก็ มีไฟขึ้นนะครับ บลูทูธจะค้นหาเป็นชื่อ เอ็ม เค แปดแปด นะครับ ตอนนี้ได้เปิดโน้ตบุ๊ก วันนี้ไม่มีโทรศัพท์เปิดนะครับ ก็เลยจะใช้เป็นโน้ตบุ๊กเปิดนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กก็มีบลูทูธนะครับ ตัวนี้ นี่คือหน้าบลูทูธนะครับ เครื่องนี้ก็ยังไม่เคยเชื่อมนะครับ เอากันเรียวๆเลยนะครับ อันนี้เป็นชื่อชื่อเครื่องเก่านะครับ ที่ยังไม่ลบออกครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ในโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันนะครับ จะอยู่ด้านล่าง อุปกรณ์ใหม่นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไป นี่นะครับ ต่อเสร็จแล้ว เชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปหน้าที่เราจะเปิดเพลงนะครับโน้ตบุ๊กจะเปิดไปที่ YouTube นะครับ YouTube ตัวนี้ดีหน่อยที่เป็นโน้ตบุ๊กมีระบบบลูทูธนะครับ ไม่ต้องเสียบสายนะครับ ส่วนระดับเสียงถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เปิด เปิดไว้สักสุดแล้วก็ถอยลงสองขีดนะครับ อันนี้โน้ตบุ๊กผมจะเปิดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดรันไว้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพลงอะไรนะครับ เปิดไว้ก่อน แล้วก็มาดูที่ตู้นะครับ ตู้สังเกตได้ว่าจะมีปุ่มเยอะนะครับ ก็จำไม่ยากครับจำไม่ง่ายก็คือ ปุ่มแรกจะเป็นปรับกลางซ้ายขวานะครับ ถ้าจะให้ออกพร้อมกันทั้งสองข้างก็แค่ปรับขึ้นเป็นเกณฑ์เที่ยงครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปลี่ยนย่านนะครับ เรามี input แค่ช่องเดียวคือ pre ไมค์นะครับ เราก็เลยปล่อยไว้ครับ ไม่ต้องกดลงไป ส่วนตัวนี้คือ volume เสียงกลางครับ หมุนขึ้นเสียงกลางก็ติดนะครับ ตัวนี้เป็น volume เสียง sub bass นะครับ หมุนขึ้นเสียง sub ก็ออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับความถี่ของ sub นะครับ ก็คือสองปุ่มนี้จะอยู่จะ match กันนะครับ จะใช้ร่วมกัน ก็คืออันนี้ปรับเสียง sub ขึ้น อันนี้ปรับถ้าภาษาชาวบ้านเราก็เป็นปรับความแข็งความอ่อนของลูก sub นะครับ เพราะว่าบางเพลงมันไม่เท่ากันนะครับ ที่เขา mix มา ส่วนปุ่มนี้นะครับ ไปจนถึงปุ่มสุดท้ายนะครับ จะเป็นปรับโทนเสียงกลางนะครับ ชอบทุ้มกลางแหลมก็ปรับดูนะครับ แต่ทางเราจะปรับเป็นเกณฑ์เที่ยงไปให้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมติดนะครับ พัดลมติด พัดลมระบาย วิธีเปิดก็ไม่ยากนะครับ เราก็ฟังกลางก่อนครับ เราอยากได้กลางระดับไหน เราค่อยปรับ sub ตามนะครับ มันจะฟังง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดปื๊ดปื๊ดพร้อมกันเนี่ย มันจะฟังยากนะครับ เราต้อง เราต้องฟังก่อนว่าเราอยากได้ฟังเสียงระดับไหน ค่อยปรับ sub ตามครับ มันจะฟังง่ายนะครับ สมมติว่าผมอยากฟังประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าประมาณนี้แล้วก็ sub ตามนะครับ ใส่หูฟังนะครับ จะค่อยได้ยิน sub นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับ จะเล่นหนักไม่ค่อยได้นะครับ ก็เน้นเล่นพอฟังนะครับถ้า sub มันดังแรงไปแล้วก็เอา sub ลงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็น pre ไมค์ก็คือ ถ้าถ้าเรา volume ตรงนี้ลงครับ ก็จะเงียบหมดเลย เพราะว่ามันเป็นสัญญาณออกของไปหา pre นะครับ แล้วสี่ปุ่มที่เหลือนะครับ สี่ปุ่มที่เหลือจะเป็นของไมค์นะครับ เราเสียบไมค์เข้าไปแล้วก็เอา volume ไมค์ขึ้นนะครับ ชอบเบสไมค์ไหม ชอบแหลมไมค์ไหม อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดลงนะครับ ส่วนวิธีการปิดก็เอา sub ลง เอา sub ลง เอากลางลง แล้วก็ปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กครับ ไม่ยาก เพราะว่าปิดไม่ยากนะครับ มันเปิด เปิดจะต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าอุ่นเครื่อง switching นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งานสงสัยก็โทรถามเบอร์ ด้านล่างนะครับ หรือ ช่องทางติดต่อเฟซไลน์ท้ายคลิปครับผม วันนี้ก็ มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ